สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่19แล้วนะครับที่อยู่ในช่วงเทศกาล การเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์ Advent หัวข้อในวันนี้แสงสว่างแท้ทำให้เราเห็นความจริง พระคัมภีร์ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่9ถึงข้อที่14ครับ ยอห์นบทที่1ข้อที่9ถึงข้อที่14โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ ความสว่างแท้ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริงได้นั้น กำลังเข้ามาในโลก พระองค์ทรงอยู่ในโลกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์ แต่โลกไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์แต่ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้นพวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของ พระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ข้อหลักคือในข้อ14ครับ พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเตือนเราว่าพระเยซูทรงเป็นแสงสว่างที่แท้จริงที่เข้ามาในโลก ไม่ใช่เป็นแสงสว่างปลอม ไม่ใช่เป็นทางที่เทียมเท็จ แต่เป็นแสงสว่างแท้จริงเป็นทาง ที่เป็นสัจธรรมความจริง เหมือนกับแสงตะวัน ที่ส่องออกมาจากดวงอาทิตย์นะครับ ตะวันรุ่งเช้าที่ทอแสงสาดส่องเข้ามา และกำจัดความมืดมิดในยามค่ำคืนออกไป พระเยซูผู้ทรงเป็นแสงสว่างของโลกได้เสด็จมาแล้ว เพื่อกำจัดขจัดเอาความมืดแห่งความบาปและความสิ้นหวังในชีวิตของเราออกไป พี่น้องครับแสงสว่างของพระเยซูนั้นส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดในชีวิตของเราและชาวโลกทั้งหลาย และให้ปรากฏเห็นสภาพจริงของตัวเองที่น่าเศร้า สภาพจริงของตัวเองที่น่าเกลียด สภาพจริงของตัวเองที่สกปรกเลอะเทอะเต็มไปด้วยมลทินบาป พี่น้องครับ พระเยซูเป็นแสงสว่างเพื่อให้เราเห็นสภาพจริงของเรา เมื่อเราทราบความจริง ก็จะนำไปสู่การตัดสินใจว่าเราเองนั้นจะยังให้ มีสภาพที่ย่ำแย่ คงอยู่ต่อไปไหม หรือเราจะมอบชีวิตของเราให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้า ภายใต้แสงสว่างของพระเยซูที่ทรงให้เรามาเห็นความจริงของชีวิตของเรา และให้เห็นความจริงในเรื่องของความรอดในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ทำให้เราสามารถที่จะเลือกได้อย่างถูกต้องว่าจะให้พระเยซูเป็นความหวังเป็นความรอดของเราหรือไม่ พี่น้องครับพระคัมภีร์ได้พูดต่อไปว่าโลกไม่รู้จักพระองค์ และคนของพระองค์ก็คืออิสราเอลนั้นก็ไม่ต้อนรับพระองค์ แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อศรัทธาในพระนามของพระองค์ก็คือพวกเราทั้งหลายที่เป็น christian พระเจ้าก็ประทานสิทธิให้เป็น ลูกของพระเจ้า เห็นนี่คือความจริงอันลึกซึ้งครับ การที่เราเองนั้นเมื่อมาเชื่อในพระเยซูแล้วเรากลายเป็นลูกของพระเจ้าเรากลายเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูเรากลายเป็นเสมือนพี่น้องกับพระเยซู นี่คือคำเชื้อเชิญครับ ในความจริงที่ว่าพระเยซูทรงเป็นความสว่างของโลกซ่อนไว้ซึ่งการเชื้อเชิญ คำเชื้อเชิญที่ยอมรับพระเยซูซึ่งเป็นความสว่างของโลกเข้ามาในชีวิตของเราครับ รับพระองค์เป็นพระเจ้า เป็นพระช่วยรอดของเราและเปลี่ยนนามสกุลของเรา เปลี่ยน ให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า พี่น้องครับพระคัมภีร์ที่อ่านในวันนี้ปิดท้ายด้วยการประกาศอันทรงพลังว่าพระวาทะ หรือคำว่า the word ภาษากรีกว่า logos หมายถึงพระเยซูได้กลายเป็นเนื้อหนังและประทับอยู่ท่ามกลางพวกเรา นั่นคืออิมมานูเอลนะครับ การประทับอยู่ของพระเจ้า และการประทับอยู่ท่ามกลางเรานั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าพระองค์ทรงเป็น Tabernacle พระองค์ทรงเป็นพลับพลาพระองค์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางประชาชนของพระองค์คืออิสราเอล เราทั้งหลายต้องขอบคุณพระเจ้านะครับแม้ว่าเราไม่มีสายเลือดอิสราเอลแต่ว่าเรามีสายเลือดก็คือเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นประชากรของพระองค์ เราไม่เหมือนกับอิสราเอลครับ แต่ว่าเราก็ยังเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นผู้ที่พระเยซูได้ทรงไถ่เราไว้ด้วยราคาที่สูงมากนั่นก็คือพระชนชีพของพระองค์นั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องครับ ขอให้เรายังคงยืนหยัดมั่นคงครับ ให้เราที่จะเชื่อมั่นใจ ว่าขณะที่พระเยซู ผู้ได้ทรงเสด็จในโลกนี้ พระองค์ทรงเป็นพระบุตรนิรันดร์ของพระเจ้าพระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์เข้าสู่ความเสื่อมสลาย ภายใต้โลกใบนี้ พระองค์ทำอย่างนี้เพื่อใครคำตอบคือเพื่อเรา พระองค์เสด็จมาเพื่อเป็นแสงสว่างเพื่อใคร เพื่อเราเพื่อเปิดเผยให้เราเห็นพระสิริของพระเจ้าพระบิดา และเพื่อใคร อย่างไร พระองค์ทรงประทาน เพื่อเราเพื่อคุณ เพื่อคุณและผม ประทานพระคุณของพระองค์และความจริงของพระองค์ให้กับพวกเราทั้งหลาย พี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเราในการที่เราจะเข้าใจในความหมายเกี่ยวกับแสงสว่างแท้ และในช่วงเทศกาลรับเสด็จนี้ขอให้เราระลึกถึงความสำคัญ ของเรื่องนี้คือพระเยซูคือแสงสว่างของโลก พระเยซูช่วยเราทั้งหลายให้รอด พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ที่กลายเป็นเนื้อหนังเพื่อสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเรา ขณะที่เราเตรียมฉลองการประสูติของพระเยซูขอให้เราที่จะเปิดใจโอบรับพระคุณความรักของพระองค์และเพื่อที่เราจะสะท้อนแสงสว่างของพระองค์ไปสู่โลกไปสู่เพื่อนๆไปสู่คนที่เรารักที่เขาต้องการความหวังและความรอดต่อไปด้วย ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่ทั้งหลาย รับหน้าที่ เพื่อที่จะสะท้อนแสงสว่าง ที่ทำให้เราเห็นความจริง ทำให้เราเห็นตัวตนจริงของเรา ทำให้เราเห็นว่าเราเป็นคนที่เป็นคนบาปและมลทิน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องของข้าพระองค์รวมทั้งข้าพระองค์เองเช่นเดียวกัน ให้พระเยซูทรงเป็นแสงสว่างแท้ ทำให้ข้าพหลายได้รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูทรงเป็นผู้ที่เปิดเผยพระบิดาให้กับข้าพงหลาย แต่พระเยซูตรัสว่า เมื่อข้าพหลายได้มองเห็นพระเยซูเท่ากับมองเห็นพระเจ้าพระบิดาซึ่งไม่อาจจะมองเห็นได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ให้แสงสว่าง ที่มาจากพระเยซูคริสต์นั้น แสงสว่างอันเกิดจากการที่ข้าหลายอ่านพระคัมภีร์นั้น แสงสว่างอันเกิดจากการที่ข้าหลายได้ยินได้ฟังเสียงของพระเจ้าพระคัมภีร์ของพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์ให้ข้าหลายนั้นจะมีสติปัญญาในการที่จะเลือก ทำสิ่งต่างที่ถูกต้องเลือกโดยท่าทีที่มีการเชื่อฟัง และในช่วงเทศกาลรับเสด็จนี้ ขอให้ข้าพหลายรำลึกถึงองค์พระผู้ช่วยรอด ผู้เป็นผู้สร้างโลก พระผู้ช่วยรอดผู้ทรงสถิตอยู่ในชีวิตภายในของเราทั้งหลายทุกคน ขอพระเจ้าเปิดใจให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีการโอบรับพระคุณของพระองค์และสะท้อน ถึงแสงสว่างของพระองค์ ให้กับคนอื่นอีกมากมาย โดยการประกาศโดยการสร้างสาวกต่อไป อธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ